สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เจอกันนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องแคว้นโบราณในดินในดินแดนไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูต้าเหมือนเดิมในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นะคะครูต้าจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปเรียนลึกลงไปในแคว้นโบราณในดินแดนไทยนะคะ ว่ามีแคว้นอะไรบ้างนะคะ แคว้นโบราณในดินแดนไทยที่สำคัญสำคัญ นักเรียนสามารถเปิดดูในหนังสือประวัติศาสตร์ควบคู่กันไปได้นะคะ ในหน้าที่ สองร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ แคว้นที่หนึ่งคือแคว้นทราวดีนะคะ แคว้นทราวดีนะคะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก นั่นเองค่ะ เกิดจาก แป๊บนึงนะคะ เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนั่นเองค่ะ ทางทิศตะวันตก ได้แก่ เมืองอู่ทอง เมืองคูบัว เมืองนครชัยศรี และเมืองศรีเทพนั่นเองค่ะ โบราณสถานสมัยทวารวดีนะคะ ได้แก่ธรรมจักรในสมัยทวารวดีค่ะ ฐานเจดีย์หมายเลขหนึ่ง กลุ่มโบราณสถานโคกไม้เด่น บ้านโคกไม้เด่น อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะ และฐานเจดีย์หมายเลขสอง กลุ่มโบราณสถานโคกไม้เด่น บ้านโคกไม้เด่น อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแคว้นละโวค่ะ นี่คือแผนนะคะ แผนที่ของแคว้นละโวนะคะ แคว้นละโว ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึงที่ สิบเอ็ด ถึง สิบแปด นั่นเองค่ะ เกิดจากการรวมกลุ่มของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณ ลุ่มแม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำบางปะกงนั่นเองค่ะ เมืองศูนย์กลางก็คือเมืองละโวนะคะ ศูนย์กลางการคมนาคมทางบกและทางน้ำ ทำให้ติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆได้ง่าย และมีความมั่นคง หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นละโวนะคะ ได้แก่เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนั่นเองค่ะ และต่อมาแคว้นลังกาสุกะ นี่คือภาพแผนที่ของแคว้นลังกาสุกะนะคะ แคว้นลังกาสุกะ อาณาจักรลังกาสุกะ เป็นอาณาจักรโบราณ มีศูนย์กลางตั้งอยู่บริเวณอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี มีอาณาเขตการปกครองที่กว้างขวางครอบคลุมคาบสมุทรมลายู ตอนล่างทั้งหมดเลยค่ะ โดยพัฒนามาจากเมืองท่าเล็กๆ ของชาวพื้นเมืองจนเติบโตเป็นรัฐ และมีฐานะเป็นอาณาจักรมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ เจ็ด เป็นศูนย์กลางการค้าและศาสนา จนได้ล่มสลายไปในต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันปรากฏร่องรอยศาสนสถานประเภท กูบเจดีย์ขนาดใหญ่จำนวน สามสิบสาม แห่งนั่นเองค่ะ แคว้นลังกาสุกะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เกิดจากการรวมตัวในบริเวณลุ่มแม่น้ำปัตตานี ครอบคลุมพื้นที่ตอนล่างของอ่าวไทยด้านตะวันออก ศูนย์กลางก็คือปัตตานีนั่นเองค่ะ และแคว้นต่อมา แคว้นศรีวิชัย นี่คือแผนผังที่ตั้งการเกิดอาณาจักรศรีวิชัยนะคะ แคว้นศรีวิชัย ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด เกิดจากการรวมตัวของเมืองทางตอนใต้ อาณาจักรเขตครอบคลุมทางตอนใต้ จนถึงสุมาตราและชวานั่นเองค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์อาณาจักรศรีวิชัยนะคะ หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นศรีวิชัยได้แก่ พระโพธิสัตว์อวอวโลกิเตศวร พระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ และแคว้นต่อมานะคะ แคว้นตามพรลิงนั่นเองค่ะ แคว้นตามพรลิง อาณาจักรแคว้นตามพรลิง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นอาณาจักรนครศรีธรรมราช นั่นเป็นอาณาจักรโบราณที่มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่ เจ็ด มีศูนย์กลางอยู่ที่นครศรีธรรมราชในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แคว้นตามพรลิง ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบแปด เมืองศูนย์กลางคือนครศรีธรรมราช ศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานิกาย เถรวาท หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญได้แก่ พระบรมเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ และแคว้นต่อมาคือ แคว้นหริภุญชัย แคว้นหริภุญชัย ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบเก้า เกิดจากการรวมตัวของเมืองในลุ่มน้ำปิงตอนบน ศูนย์กลางคือจังหวัดลำพูน หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญได้แก่ พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ แคว้นโคตรบูรณ์ แคว้นโคตรบูรณ์ ราชอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ก่อตั้งขึ้นตรงดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขง ได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของราชอาณาจักรสยาม โดยเริ่มตั้งแต่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดนครพนม จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเพชรบูรณ์ และพื้นที่ใกล้เคียง ภาคตะวันตกกับภาคเหนือของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยเริ่มตั้งแต่นครจำปาสักไปจรดกรุงเวียงจันทน์นั่นเองค่ะ แคว้นโคตรบูรณ์ ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เกิดจากการรวมตัวของเมืองบริเวณสองฝั่งแม่น้ำโขงตอนล่าง ศูนย์กลางคือจังหวัดนครพนมค่ะ หลักฐานที่แสดงถึงความเจริญได้แก่ พระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ สำหรับแบบฝึกหัด คุณครูให้นักเรียนทำลงสมุดค่ะ วิชาประวัติศาสตร์เรื่องแคว้นโบราณในดินแดนไทย จงตอบคำถาม คำถามมีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดี อ่านโจทย์และวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ คำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนต้องดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ คำตอบอยู่ในคลิปวิดีโอ หรือสามารถหาได้ในหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ เราก็ได้เรียนรู้ในแคว้นโบราณต่างๆ ที่สำคัญสำคัญในดินแดนไทย ยังไงก็ขอให้นักเรียนทบทวนวิดีโอดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ